มาถึงคิวคนธาตุน้ำนะคะ มาถึงคลิปดวงราย 2 สัปดาห์นะคะ bi-weekly 1-15 มีนาคม ธาตุน้ำก็ได้แก่กรกฎพิจิกมีนนะคะ ถ้ามีแนะนำดูตามลัคนาดาวอาทิตย์หรือดาวจันทร์ได้ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ช่อง Soul Tarot เป็น Western Astrology เป็นตะวันตกนะคะ เรามาดูกันว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ พลังงานเราเป็นอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ไพ่ The Stars แล้วก็ได้ไพ่ The Cross นะคะ ว้าวนะคะ คนธาตุโทษค่ะ คนธาตุน้ำนะ อันนี้เป็นไพ่เลอนอมองนะคะ เลอนอมองได้ไพ่ The Star เนี่ย มันเป็นไพ่ที่แบบว่า พูดถึงความหวังนะคะ พูดถึงความหวัง พูดถึงการมีทิศทางในการแบบว่าใช้ชีวิตต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ ซึ่งแม่หมอโซก็มองว่าในช่วงที่จะถึงเนี้ยถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆของคนธาตุน้ำนะคะ มีสิ่งใหม่ๆ เราจะมีพลังคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่มัน shift ที่มันเปลี่ยนนะคะ ความคิดความหวังการที่ทุกสิ่งที่คุณอยากจะ manifest นะคะ คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณมีศรัทธาเพิ่มมากขึ้น แต่ทีเนี้ยมันขึ้น cross ขึ้นมา cross มันเป็นไพ่ มันเป็นไม้กางเขนนะคะสัญลักษณ์ตัวแทนเขาว่ามันต้องมีบางอย่างที่คุณต้องปลดเปลื้องไปก่อน ภาระทางจิตใจ อาจจะเป็นภาระทางจิตใจ สิ่งที่คุณแบกเอาไว้ในจิตใจเนี่ยนะคะ คุณต้องเคลียร์ตรงนี้ คุณเห็นว่าไพ่จริงๆมันเด่นทั้งคู่นะคะ แต่ว่าแม่หมอโซมองว่ามันเป็นการทำงานทางด้าน light ทางด้านแสงสว่าง แล้วก็ทางด้าน shadow ด้านเงามืดนะคะ มันอาจจะมีบางอย่างที่คุณต้องเคลียร์ออกไป มันอาจจะเป็นการสิ้นสุด ของ ตัวตนเดิมๆของเรา ความคิดความเชื่อ ความ เสียใจผิดหวังอะไรที่เราแบกเอาไว้ของเราเนี่ย ถึงเวลาที่เราจะเคลียร์แล้วค่ะ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เคลียร์ออกไปนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาในการที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะในเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของคุณในช่วงนี้นะคะ ลองดูว่าเราจะใช้แนวทางนี้เป็นอย่างไรนะคะ หลายคนคนธาตุน้ำนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณได้เริ่มต้นในการพัฒนาตัวเองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่โอ้โทษค่ะ เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ไพ่ทาโร่เขาก็จะขยายความเล่าเรื่องราวที่จะ เกิดขึ้นให้กับเราในช่วงนี้นะคะ มีไพ่สามเหรียญหัวกลับ มีไพ่ Page of Swords วันนี้ใช้ไพ่แมว แมวน่ารักมากเลยนะคะ แม้แต่ไพ่ที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวมันยังน่ารักเลย นะคะ ไพ่น้องแมวนะคะ สามเหรียญหัวกลับนะคะ Three of Pentacles Page of Swords นะคะ มหาดเล็กดาบ แล้วก็ไพ่ Tower มี Tower ขึ้นมามันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แล้วก็สามถ้วยหัวกลับนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆในช่วงที่ถึงนี้นะคะสำหรับคน สำหรับคนธาตุน้ำนะคะสำหรับคนธาตุน้ำเนี่ยสิ่งหนึ่งแม่หมอโซขอพูดเรื่อง energy แล้วก็ เรื่องของพลังงานเรื่องของ emotion อารมณ์จิตใจของเราก่อนนะคะ คือคนธาตุน้ำเนี่ยในช่วงนี้นะคะคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะในเรื่องจิตใจของคุณนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบมันบางทีคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน plan แล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ plan เลยมันจะต้องเปลี่ยนต้องปรับ ต่างๆอยู่ตลอดเวลานะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมันอยู่กับความไม่มั่นคง ชีวิตเรามันอยู่กับความแบบไม่มั่นคงอยู่ตลอดเวลาเป็นประมาณนี้นะคะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า คนธาตุน้ำนะคะคือแม่หมอโซคิดว่าคนธาตุน้ำเนี่ยทัฟ ขึ้นมามากพอสมควรนะคะคุณสามารถที่จะรับมือได้นะคะเนี่ยไพ่ของคุณนะคะคุณสามารถที่จะหาทางแก้ไขปัญหาแล้วก็รับมือได้กับสิ่งต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มีความหวังขึ้นเข้าไว้นะคะสิ่งใดที่มันเข้ามากระทบคุณมันเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเนี่ยคุณได้ Major Arcana เป็น Tower มันจะต้องเกิดอยู่แล้ว มันจะต้องเกิดอยู่แล้วมันเป็นบทเรียนมันเป็นบางอย่างที่เข้ามา ทดสอบศรัทธาทดสอบความเชื่อมั่นของคุณนะคะทุกสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยเหมือน ไปในอยู่ในไทม์ไลน์อยู่ในเส้นทางที่ สูงขึ้นที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าท้อใจไปนะบางทีเราเวลาเราได้ไพ่แบบว่าสามเหรียญหัวกลับเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่มันจะถึง คราวโชคดีของเราบ้างนะคะเมื่อไหร่เราจะแบบดีขึ้นได้บ้างประมาณนี้นะคะซึ่ง อดทนนะคะไพ่อดทนไพ่อดทนแล้วก็พูดมหาเล็กดาบเนี่ยเป็นการปรับตัวการแก้ไขสถานการณ์ไปตามเฉพาะหน้านะคะ2 สัปดาห์ที่ถึงนะคนธาตุน้ำไม่ต้องอะไรมากอย่าไปบางทีอย่าไปตั้งความหวังไกลว่าเมื่อไหร่ฉันจะอย่างนี้ฉันจะอย่างนั้นเวลาเรามองอะไรไกลๆมากๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าปัจจุบันเราหดหู่แต่ของคุณเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคะคุณรับมือได้คุณแก้ไขปัญหาได้นะคะอีกอันนึงช่วงนี้นะคะคนธาตุน้ำเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันตั้งสมาธิยากนะคะเดี๋ยวจะทำงานสักอย่างเนี่ยโฟกัสคุณจะแบบเหมือนสมาธิไม่ค่อยมีอ่ะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะหลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าโอเค อยากจะใช้ชีวิตตามใจบางทีมันเหมือนกับว่าฉันจะไม่สนอะไรละนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงาน พูดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะพยายาม เพิ่มสมาธิขึ้นหน่อยโฟกัสแล้วพยายามทำงานให้เสร็จเป็นชิ้นๆไปนะคะบางทีมันอาจจะยากสำหรับคุณแต่แม่หมอโซจะแนะนำเทคนิคนะคะสมมติว่าเราต้องทำงานอะไรชิ้นสักอย่างหนึ่งคุณตั้งเวลาไว้เคยได้ยินเทคนิค Pomodoro ไหมคะลอง search ดูใน YouTube ก็ได้ก็จะทำแบบ25นาทีอาจจะเปิดเพลงที่มันโฟกัสไปด้วย25นาทีแล้วก็หยุด5นาที 25 นาทีแล้วก็หยุด 5 นาที พวกเนี้ยแล้วไอ้25 นาทีนั้นห้ามเล่นมือถือห้ามทำอะไรเลยนะคะ ต้องโฟกัสอันนั้นอย่างเดียวนะคะ ลองฝึกดูลองใช้เทคนิคสั้นๆ การทำสมาธิสั้นๆเนี่ยมันจะช่วยคุณได้หลายเรื่อง คุณจะเห็นความคืบหน้าความก้าวหน้าของคุณทีละเล็กทีละน้อย แล้วพอมันเอามารวมกัน พอหมดวันคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ได้ทำอะไรนะ <laughs> คุณก็สำเร็จอยู่บ้างนะคะ มีความสำเร็จอยู่บ้างนะคะ ทีนี้ในสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าในเดือนนี้นะคะ อย่าโลภมากเกินไปนะโลภมันแปลว่าแบบรีบอะเร่งรีบทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะตกหล่นได้ มันบอกว่าทำงานเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ถ้าเราไม่ละเอียด นะคะ ถ้าเราไม่ละเอียดเนาะอันเนี้ยนะคะไม่ใช่มันไม่ใช่ไพ่น่ากลัวอะไร แต่ว่าเพิ่มความละเอียดระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรไพ่เดือนนี้ก็ใช้เงินเยอะนะเนี่ยมันมี Tower ขึ้นมาใช้เงินเยอะใช้เงินเที่ยวเล่นกินดื่มแบบเต็มที่เลยอะ <laughs> เต็มที่เลยนะคะไม่รู้เป็นไงเปิดมาทุกกองแล้วนะคะแบบอาจจะเป็นดาวศุกร์อาจจะเป็นอิทธิพลของดาวศุกร์นะต้นเดือนมีนาคมเนี่ย2สัปดาห์แรกโดยเฉพาะ2สัปดาห์แรกนะคะดาวศุกร์กุมกับจูปิเตอร์กุมกับพฤหัสอะค่ะศุกร์ก็เป็นดาวการเงินดาวพฤหัสก็ใช้เงินเก่งอยู่แล้วนะมารวมกันนี่มันระเบิดเถิดเทิงเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ลองดูนะคะลองดู อาจจะมีค่าใช้จ่ายกระทันหันได้ด้วยแล้วก็ของคนธาตุน้ำระวังเรื่องความไม่ประมาทเป็นพิเศษระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะระวังเรื่องอุบัติเหตุบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะใครนี่มันเป็น3ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ดื่มนะดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยระวังด้วยเผอิญมันติด Tower ระวังถ้าเมาไม่ขับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุณขับรถเองหรืออะไรเพิ่มความระมัดระวังไปช้าๆนะไปช้าๆแล้วก็บางที เอาตรงนะคือไพ่อันเนี้ยแม่หมอโซเห็นว่า พวกเนี้ยมันจะเป็นบางทีความเดือดร้อนหรืออะไรต่างๆมันมาจากผู้น้อยนะคะคือคนที่เด็กกว่าเราคนที่ด้อยกว่าแบบตำแหน่งอาจจะน้อยกว่าเราประมาณนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการขับขี่เนี่ยนะแม่หมอโซคิดว่าระวังเรื่องมอเตอร์ไซค์ บางทีอาจจะ มาข่วนมาขีดเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องกลัวไปนะคะแม่หมอโซเตือนให้เพื่อนๆเพิ่มความระมัดระวังเฉยๆนะคะอย่าไปกังวลมากนะการเงินพูดไปแล้วการงานพูดไปแล้วนะ ถามว่าเฮ้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอะไรอย่างนี้ไหมนะคะสมมุติถ้าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานเลยอาจจะไม่มีแต่มันจะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรแบบนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่มันภายในองค์กรทำให้เราต้องปรับตัวมันก็จะแบบเซ็งๆหน่อยเหมือนกันโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยถามว่าคนโสดจะเจอใครไหมส่วนใหญ่มันจะมาแบบ flirt มากกว่านะ flirt ฉาบฉวยนะคะอาจจะเจอกระทันหันได้นะคะอาจจะเจอกระทันหันกันได้คุยกันพักหนึ่งคุยกันจีบๆกันพักหนึ่งแล้วก็ไปนะคะแม่หมอโซ ฟันธงไปเลย คือรู้สึกว่ามันยังฉาบฉวย ที่ใครที่มีคนคุยคนเป็นลักษณะคนคุยคุยประมาณเนี้ย ช่วงแรกๆมันก็ดีอยู่หรอก แต่อย่างที่บอกค่ะว่า มันเป็นพลังงานที่มาแล้วไปอ่ะ มันยังไม่ได้เป็นอะไรที่commit นะคะ แล้วช่วงนี้บางทีอาจจะมีปากเสียงกันด้วยบางคู่บางคนคุยคุยกันอยู่ดีๆ ทะเลาะกันซะงั้นน่ะ ทะเลาะกันซะอย่างนั้นแล้วก็แยกย้าย เป็นแบบนี้ก็ด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ใครที่มันไม่ใช่อยู่บนเส้นทางเราอยู่แล้วอย่างเงี้ย ปล่อยมันไป release นะคะ energy ของคุณ คุณจะต้อง clear energy พลังงานของคุณเพื่อที่จะเปิดรับสิ่งดีๆ สิ่งที่มันใช่สำหรับคุณ โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มี relationship มีคู่มีแฟนแล้ว ระวังช่วงนี้มันจะมีความน้อยใจกันเยอะไพ่เหมือนกับว่าเมื่อไหร่ทำไปก็ไม่เห็นค่า น้อยใจ น้อยอก น้อยใจธาตุน้ำก็จะมีความหวั่นไหว แล้วก็มีความคาดหวังในเรื่องความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษนะสำหรับคนธาตุน้ำนะคะ สามถ้วยหัวกลับเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคมี Tower ด้วยเราระวังเรื่องการเหมือนทะเลาะอะทะเลาะงอนกันนะคะ ส่วนใหญ่ Tower ทะเลาะกันไม่นานนะ แต่ว่ามันอาจจะดูเหมือนแรง แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเหมือนพอ calm down อารมณ์มันแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลับมาได้ใหม่ โอเค Cleansing เห็นไหมคะ พลังงานของคุณอะให้เน้นในเรื่องของการ cleansing คือการชำระล้างจิตใจ การ detox ทางอารมณ์ detox ร่างกายก็ได้นะคะ แม่หมอเห็นมะนาวนี้แม่หมอโซกินบ่อยนะ มะนาวเหลืองแบบเนี้ย ก็คือใส่น้ำอุ่นแล้วก็ใส่มันเข้าไปทำเป็น infuse อย่างนี้ก็ได้นะคะ พวกนี้มันก็ช่วยเรื่องร่างกายเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็พูดถึง การกลับมา คือ2 สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องกวนใจเรื่องกังวลแบบเซ็งๆ หรือคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบสายเปย์เที่ยวเล่นกินดื่มเยอะนะคะไพ่มันเป็นในทิศทางนั้นนะคะหมั่นกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายการ connect กับจิตใจจิตวิญญาณแล้วก็ร่างกายของเรานะคะ Ask Your Angel มันพูดถึงการทำสมาธิการกลับเข้าไปหาAngel หรือว่าไกด์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไกด์ที่อยู่ในตัวเรานะคะ คือคุยมันเหมือนคนคุยกับตัวเองอะแต่บางทีคำตอบมันอยู่ข้างในของเรานะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังต้องเน้นในเรื่องของการรักษาสภาพ ความสงบสุขของจิตใจเราด้วยนะคะ โอเค โชคดีนะคะ คนธาตุน้ำใครเป็นธาตุน้ำก็มาพูดคุยกับแม่หมอโซได้นะ คุณจะผ่านมันไปได้นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แม่หมอโซไม่คิดว่าไพ่มันน่ากลัวอะไรนะทำใจสบายๆ รักษาพลังงานบวกในทุกๆวัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีค่ะ บ๊ายบาย